เมื่อฉันให้แฟนเปิดกาชาให้
เดี๋ยวอีก10กล่องนะคะทุกคนเราจะลองให้เฟิร์สเปิดเพราะว่าเฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมาก คนเราเหลือ10อันให้คุณเปิดนะ
ได้เลย
กดคลิกกดคลิก
เอานะ
เอาเลย
หนึ่งนะ
หนึ่งเลยหนึ่งนะไง
สองสาม
ว้าวเลยอันที่หนึ่ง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 
อันนี้กดอะไรอีกทีหนึ่งใช่ไหม
กดต่อกดเรื่อยๆ
สอง
อันที่สองนะ12 12เฮ้ยเกือบดีละ อ่ะ13
มาดูกัน
13
อุ้
14เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่14
ย
14 14อย่าหมุนสิอย่าหมุนสิ
ใคร อะไรโอเค
เอาหาแววหามุมเหรอ
ดู หามุมมันต้องหาเหลี่ยม
15 15ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว16อันที่6 <laughs> อย่าซูมหน้าสิ17นะจ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ละ
<laughs>
เหลือ5อันอ่ะเหลือ5อันเมื่อกี้15อ่ะเหลือ5อัน
เรามารวมพลังกันไหม
เอาลงพลังเหรอ
มาเรารวมพลังกันจับเปิดกัน
อ่ะ คุณต้องอยู่ข้างล่าง
คุณทำเราคุณทำเรา
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อันนี้คืออันที่5นะคนเปิดมา5กล่องแล้วเป็น15นี่คือ16
ทำไมมันได้แต่นี้อ่ะ
ไม่รู้ไปต่ออ่ะ17 10เอ้ยคุณกากกว่าเราอีกอะ ดวงไม่เอาหรอ
เดี๋ยวดิละเอียน
เหลืออีก3อันไป
นี่มองรู้หน้ามองรู้หน้า
อ่ะมองแมวมองแมว
มองแมว
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหจริงๆนี่สองอันแม่งตกตรงนี้โอ้โห
เราได้อันนี้ไปแล้ว2อัน
นะโม
เร็ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เราได้แล้วอ่ะเอาใหม่เนี่ยอยากได้สีเนี้ยอยากได้สีเนี้ยอ๋อ
โอ้โหนี่นิดเดียวเองอ่ะโอ้เอ้ยมันต้องเปิดเผยเวอร์ชันเลยนี่ใช่มา แต่ยังได้สองอันนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับผมดวงดีกว่าครับอ่ะเหลืออันสุดท้ายอันนี้เหลือกล่องธรรมดาอันหนึ่งให้คุณอ่ะลองเกิดดูอันนี้คือกล่องแบบกากๆนะ
นะ
อ่ะลองดู ดวงไปไหนหมด คือ ดวงไปไหนหมด
เราไปแอบเปิดมาแล้วมันเลยหายหมดไปเลย
โอ้อะไรวะ
ไปแอบเปิดรหัสตัวเองมาแล้ว
เอาไปนอนไปไหนก็ไปเลยไม่เอาเราเปิดเองละเราจะเปิดอีก10